สวัสดีค่ะ วันนี้หลังจากทำแอปเปิลตำเสร็จแล้วน้องเสียงน้อยก็จะมาตำสาลี่อีกนะคะ สาลี่เย็นๆนะคะ เอาแช่เย็น แช่ตู้เย็นเสร็จแล้วเราก็เอามาปอกแล้วก็มา ตำนะคะ อันนี้ อันนี้เราต้องปอกเปลือกนะคะ สาลี่ต้องเป็นสาลี่ สาลี่หิมะเท่านั้นนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นจะมีการตำ ตำ ก็ตำปรุงรสชาติก็เหมือน ตำแอปเปิลน่ะนะคะ มีน้ำปลา มีชูรส มีน้ำ น้ำปลาร้า มีกระเทียม มี เอ่อ เพียงแต่ว่าอันนี้มีผักบุ้งแล้วก็ถั่วผักยาวนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงเข้าไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่กระเทียมเข้าไป แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอาพริกใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็มาตำ แต่ น้องเสียงน้อยจะใช้วิธีการตำคือเอาผักตำรวมเข้าไปเลยค่ะ โดยที่เราจะได้ไม่ต้องเอาผักมากลับอีก แล้วก็ เอ่อ เครื่องปรุงมันจะได้เข้าไปในรสชาติของผักนะคะ โอเค เรามาชมกันเลย ตำแล้วนะคะ ใส่พริกเข้าไปสามเม็ดเหมือนเดิมค่ะ กินเผ็ดมากไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่า เผ็ดก็อร่อยนะคะ ตำเข้าไป ทีนี้ก็ ใส่ มะเขือเทศเข้าไป ใส่มะเขือเทศเข้าไปแล้วก็ นี่ค่ะ มีการใส่ ใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่มะนาว บีบมะนาวใส่เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ให้น้ำมะเขือเทศมันออกนิดหน่อยนะคะ ตำธรรมดาเหมือนส้มตำทั่วไปนะคะ แล้วก็จะใส่เอาผักใส่เข้าไปเลย ผักใส่รวมเข้าไปเนาะ เอาอัน นี่นะคะ สาลี่นะคะ หนึ่งลูกนะคะ เรามีการปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆ หั่นเป็น ลูกเต๋าแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลย ค่ะ ตำผักรวมเข้าไปเลย จะได้แซ่บพร้อมกันเนาะ คลุกเลย คลุกเข้าให้มันทั่วกัน นะคะ หน้าตาของตำสาลี่ ตำสาลี่กับตำแอปเปิลคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าน้อง ถึงน้อยจะเอา เอ่อ ผักบุ้งกับผักเนี่ยรวมตำรวมเข้าไปพร้อมกันเลยนะคะ ชิมดูนะคะ อืม สาลี่ก็ เย็นชุ่มฉ่ำ มีน้ำเยอะกรอบค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นนมผัก อืม อร่อยมากเลยค่ะ ตักใส่จานเลย ช่วงนี้สายกินนะคะ สายกินแบบนี้บ่อยๆไม่ไหวแล้ว <laughs> น่าจะกลมป๊อกแล้วนะคะ แต่ก็อยากกิน ใจมันสั่งมาก็ต้องทำตามนะคะ อยากกิน ส้มตำ สาลี่ สาลี่กับแอปเปิลนี้รสชาติของมันก็ไม่แพ้กันนะคะ อร่อย แต่ แต่แอปเปิลจะกรอบ แต่สาลี่มันก็กรอบแบบชุ่มแล้วก็มีความหวาน แล้วก็ เอ่อ หวานแบบเย็นๆนะคะ เราเอาแช่เย็นแล้วก็มาตำ ก็จะออกรสชาติแบบ ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องลองไปตำกินดูนะคะ ว่ามันอร่อยจริงๆค่ะ จุ๊บ อืม โอเค ทีนี้ก็เราไม่ต้องไปไม่ต้องมา หยิบผัก กับ เอ่อเป็นแยกเป็นส่วนแล้วนะคะ ก็กินรวมกันไปเลยนะคะหน้าตาของเขา น่ากินไหมคะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูอีกทีนะคะ กินรวมกับมะเขือเทศหนึ่งชิ้น แต่มะเขือเทศเยอะๆ ผิวพรรณจะได้ดีเนาะ คำหนึ่งคำ อืม อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ เมนู สาลี่ตำ นะคะ ถ้าใคร อยากลองไปทำกิน ก็ลองไปทำดูได้นะคะ ว่ามันอร่อยสุดๆเลยค่ะ มันมีความหวานเย็นกรอบ แล้วก็น้ำมันจะเยอะหน่อยนะคะ สาลี่ต้องเป็นสาลี่หิมะเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ ไม่ใช่สาลี่หิมะ ถ้าใช่ เอ่อ สาลี่สายน้ำผึ้งเนี่ยมันจะ เนื้อมันจะเละๆหน่อย เนื้อมันจะไม่ค่อยกรอบเหมือนสาลี่หิมะ สาลี่หิมะมันจะ เขาจะมี เอ่อ เนื้อเขาจะแข็งตัวหน่อย พอเราไปแช่เย็นแล้วมาตำแล้วมันก็จะกรอบนะคะ อืม สนใจก็ลองไปทำกินดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทั้งหลายที่ชาว YouTube ที่น่ารักทุกคน ฝากให้ต้นตะข่าตะไคร้น้องแสงน้อยด้วยนะคะ เพราะว่าชอบทำต้มปลานั่นเองนะคะ <laughs> พูดเล่น ฝากกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้เยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่า จะได้เป็นกำลังใจให้น้องแสงน้อยทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ